อำเภอค้อวังของจังหวัดยโสธรครับ เกษตรกรเพิ่นปลูกหอมแดง เพิ่นบอกว่าตอนนี้นี่หอมแดงออกหลายนะครับ อากาศเป็นใจ และที่สำคัญตอนนี้สร้างรายได้พอสมควรครับ เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงแปลงใหญ่ที่บ้านแคครับ ตำบลฟ้าฮวน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ ตอนนี้ต้องจ้างแรงงานกว่า 10 คนครับ มาซอยกันเก็บผลผลิตหอมแดงที่กำลังแก่เต็มที่ และก็พร้อมออกสู่ตลาดเพื่อจะนำผลผลิตนี่ไปจำหน่ายให้ทันตามความต้องการของลูกค้า โดยจะมีพ่อค้านะครับคนกลางเนี่ยแหละครับนำรถกระบะเข้าไปติดต่อรับซื้อหอมแดงถึงภายในแปลงปลูก และก็รับซื้อหอมแดงสดในราคากิโลกรัมละ 12 บาท อันนี้ราคาหน้าสวนครับ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้หอมแดงสดก็เป็นที่ต้องการของตลาด เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงกับพากันฟ้าวเก็บหอมแดงสดส่งให้ทันตามความต้องการเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงนำ โดยถ้านำหอมแดงสดนี่ไปตากแห้งก็จะมีราคาที่สูงกว่านี้ ตกกิโลกรัมละบ่ต่ำกว่า 20 บาท โดยปกติหอมแดงครับจะมักอากาศที่หนาวเย็น มีหมอกลงในตอนเช้า จึงจะเฮ็ดให้หอมแดงเจริญเติบโตได้ดี ดูแลง่ายบ่มีศัตรูพืชมารบกวน และก็ส่งผลให้ผลผลิตหอมแดงเจริญเติบโตได้ดี เพิ่นบอกว่าหัวหอมนี่เพิ่นจะมีขนาดใหญ่ ขายได้น้ำหนักดี ผลผลิตต่อไร่นี่บ่ต่ำกว่า 6-7 ตันนะครับ ส่วนค่าจ้างแรงงานชาวบ้านที่มาซอยเก็บหอมแดง เพิ่นบอกว่าคิดในอัตราจากเวลามีเรทราคานำนะครับ เช้าถึงเที่ยง คนละ 250 บาท คันหลังจากเที่ยงไปนะครับ คิดชั่วโมงละ 50 บาท เพราะว่าหยังเพิ่นบอกว่าช่วงหลังเที่ยงไปนี่มันแดดฮ้อนแฮงนะครับ เฉลี่ยแล้วแรงงานชาวบ้านที่ไปซอยเก็บหอมแดงจะมีรายได้ตกคนละบ่ต่ำกว่า 500 บาทต่อมื้อ โดยนายสมศักดิ์ชัยปัญญาอายุ 54 ปี ชาวบ้านแขครับเพิ่นบอกว่า เจ้าของนี่ปลูกหอมแดงในพื้นที่ประมาณ 18 ไร่ โดยลงทุนต่อไร่ประมาณ 30,000 บาท ใช้เวลาปลูกประมาณ 70 มื้อ หอมแดงนี่ก็จะมีการเจริญเติบโต พร้อมกับ เก็บผลผลิตส่งจำหน่ายได้ และสภาพปีนี้ครับอากาศหนาวเย็น ส่งผลให้หอมแดงเจริญเติบโตได้ดี เฮ็ดให้ผลผลิตหอมแดงนี่สวยงาม มีหัวขนาดใหญ่ได้ปริมาณต่อไร่บ่ต่ำกว่า 6 ตัน พ่อค้ามารับซื้อหอมแดงให้ราคาสูงครับ 12 บาทต่อกิโล ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เกษตรกรที่ปลูกหอมแดงในปีนี้ก็พอใจในราคาที่พ่อค้ามารับซื้อนะครับ หากคาดว่าปีนี้นะครับจะสามารถส่งจำหน่ายได้บ่ต่ำกว่า 80 ตัน มีรายได้ที่จำหน่ายนะครับหอมแดงในปีนี้บ่ต่ำกว่า 900,000 บาทครับ
ซึ่งในพื้นที่ของตำบลฟ้าฮวนนะคะ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกหอมแดงแปลงใหญ่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดยโสธร มีพื้นที่ปลูกหอมแดงนะคะ จำนวนกว่า 1,500 ไร่ มีเกษตรกรที่ปลูกหอมแดงเพื่อส่งขายเป็นรายได้บ่ต่ำกว่า 100 ราย ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ก็จะพากันเริ่มปลูกหอมแดงในช่วงต้นเดือนตุลาคมของทุกปี และก็จะไปเก็บผลผลิตในช่วงเดือนธันวาคม ยาวไปจนฮอดเดือนมกราคมปีหน้า โดยในแต่ละปีเกษตรกรที่ปลูกหอมแดงก็จะมีรายได้คนละหลายแสนบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับเฮ็ดนา ซึ่งการปลูกหอมแดงใช้เวลาปลูกประมาณ 70 มื้อ ก็สามารถเก็บหอมแดงส่งจำหน่ายได้ โดยถ้าปีใดสภาพอากาศที่หนาวเย็น ก็จะส่งผลดีให้หอมแดงเจริญเติบโตได้ดี จนเฮ็ดให้ผลผลิตหอมแดงสวยงาม มีหัวขนาดใหญ่ได้ปริมาณต่อไร่ก็สูง บ่ต่ำกว่า 6 ถึง 7 ตันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพื้นที่ของอำเภอค้อวังเนาะ ก็จะติดมาทางโซนยางชุมน้อย
ครับ
ยางชุมใหญ่นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นพื้นที่ปลูกหอมแดงคือกันค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็ถือว่าผลผลิตหน้าสวนผู้ใดไปก็จะได้กิโลกรัมละประมาณ 12 ถึง 15 บาท
ครับ